สวัสดีค่ะ มาอีกหนึ่งเคสนะคะ วันนี้นะเป็นเคสที่2นะคะของวันนะคะ เคสนี้นะคะเคยฉีดฟิลเลอร์มาประมาณ 5 เดือนนะคะ เป็นเคสเสริมขูดนะคะ ลูกค้ารู้สึกว่าหลังจากที่ฉีดไปนะคะ ไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วก็ยังรู้สึกว่าคางตัวเองยังดูสั้นอยู่นะคะ อยากให้ดูแบบหน้าตรงถ่ายรูปด้านข้างดูมีมิติ วันนี้เลยตัดสินใจค่ะ 5 เดือนที่เคยฉีดมาวันนี้ตัดสินใจขูดเสริมเลย เดี๋ยวไปดูว่าหลังทำน้องจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวไปถามน้องกันดีกว่านะคะ ทุกคน
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสอบถามชื่อน้องอะไรคะ
อ๋อพรค่ะ
ชื่อน้องพรนะคะน้องพรเคยฉีดฟิลเลอร์มา 5 เดือนเนาะแล้วก็วันนี้มาขูดเสริมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตให้
ดูรูปก่อนทำก่อน
อืม
ลูกสาว Lechome ดูกันก่อน เคสนี้นะคะ ชื่อน้องพรนะคะ แล้วก็ฉีดฟิลเลอร์มา 5 เดือนนะคะ รูปนี้คือก่อนทำนะคะ จะสังเกตว่าน้องฉีดมาแล้วก็จริงแต่ว่ายังดูคางสั้น แต่ส่วนฟิลเลอร์ที่ฉีดมาเนี่ยจะดูเป็นก้อนอยู่ที่หน้าคาง วันนี้ปรึกษาคุณหมออยากได้ความยาวนะคะ แล้วก็อยากได้ทรงวีมนให้รับกับหน้านะคะ น้องพรขาวันนี้เป็นยังไงเจ็บไหมหลังทำนิดนึงเนาะทนได้ใช่ไหมคะตอนที่คุยกับคุณหมอเนี่ยน้องพรแจ้งคุณหมอว่ายังไงบ้าง
นิดนึงค่ะไม่เจ็บ ทนได้ อยากได้คางที่ยาวกว่านี้นิดนึงค่ะ
นิดนึงเนาะ
ใช่
แล้วก็ดูคลินิกของเรามานานหรือยัง
อืม ดูได้แค่2 เดือน
2 เดือนผ่านทางไหนคะ
ใช่ เฟสค่ะ
อ๋อแล้วก็เคย
แล้วก็จองเลย
จองเลย
จองเลย
ทำไมถึงตัดสินใจเลือก Lechome ไหนบอกหน่อย
เห็นรีวิวสวยมากค่ะ
เหรอคะแล้วพี่แอบถามได้ไหมละที่ดูที่เราแล้วมีแอบดูที่อื่นด้วยไหม
ก็เลยลอง ไม่มี
ไม่มีเลยรักเดียวใจเดียวเลย
ค่ะมีไม่มีอยู่สองแต่ว่า
มีอยู่ในใจอยู่สองที่แต่ดูที่เรา
ดูอันนี้บ่อยสุดใช่ บ่อยสุดค่ะ
เราเลยตัดสินใจเลือกที่เราใช่ไหมเพราะว่ารีวิวสวยใช่ไหมคะแล้วก็เดินทางมาจากไหน
ใช่ ใช่ค่ะ ลาดพร้าว41
ลาดพร้าว41นะคะแล้วก็เห็นทรงคางหรือยัง วันนี้เห็นทรงคางตัวเองยัง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วพอใจไหมคะ
พอใจค่ะสวยมาก
วันนี้เต็ม10เต็ม10ให้ความสวยตัวเองเท่าไหร่
เต็มเต็มสิบก็ได้
เต็ม 10ไปเลยเต็ม10ไปเลยนะวันนี้นะ
ไม่ฟังเลยน้องพี่มุ้ย
อันนี้ดูด้านหน้านะคะสังเกตด้านหน้าของน้องพรนะคะรูปก่อนทำแล้วก็อันนี้รูปหลังทำนะคะสังเกตว่าความยาวน้องเนี่ยโอเคเลยนะคะอยากให้คางยาวขึ้นนะคะรับกับรูปหน้า
สวย
เนาะพี่หมูอยากให้น้องพรน่ะแนะนำเพื่อนๆหน่อยสำหรับคนที่ยังลังเลหรือว่าคนที่เคยฉีดฟิลเลอร์มาว่าจะเสริมดีไหมยังไงกลัวโป๊ะ
เดี๋ยวจะไปฉีดดีไหมหรือว่าเสริมเลยอะไรเงี้ย
หรือจะฉีดอีกดีไหม น้องพรแนะนำให้พี่มุ้ยหน่อย
ค่ะ แนะนำยังไงดี
สำหรับคนที่กังวลอยู่อะ
มา
สองกังวลอยู่
ค่ะเจ็บไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อมาทำไม่เจ็บนะคะมาทำได้
ดีกว่าฉีดบ่อยๆเนาะ
ใช่ค่ะดีกว่าฉีดมาทำรอบเดียวจบเลย
เสียเงินรอบเดียวจบเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องพรถือรูป
ใช่ค่ะ โอเค
ก่อนทำหน่อย นี่ดูก่อนทำ และหลังทำแต่อาจจะมีความบวมนะคะ หลังทำเนี่ยประมาณ 20-30% นะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวน้องพรจะต้องมีการประคบเย็นบ่อยๆนะคะ ในช่วง 3-5 วันแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้น้องพรประคบเย็นเยอะๆ จะได้ยุบบวมเร็วๆนะคะ การดูแลก็ง่ายแผลในนะคะ เดี๋ยวถ้างั้นให้น้องพรไปพักดีกว่าเนาะทานยาบล็อกเทปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้มาดูน้องพรอัปเดตในกลุ่มปิดของเรานะคะ
อืม
ลูกสาว Lechome รีวิวสุดปังนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ
นะคะ